สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องสบายดีสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องช่องน้องไอรินเนาะพี่น้องเนาะ
ประมาณสามร้อยกว่าโล
มื้อนี้ <coughs> ก่อนดำนาก็มาเลาะตลาดบ้านปังก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าจ้ะ
มีผงอยู่ค่ะ เออเราบ่ติดดอกเรา
อืม
เอาไหมเอา เมื่อกิน มาเอาเมื่อกิน
ปลาน้ำคลองบ่อันนี้
เอาเถอะหนาเขาจังสิให้
ก็เลือกแล้วเพราะผมมีแนวเช็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกไข่กระตุกไข่ ล้างมือให้มาไหมพี่พี่ ล้างมือให้พร้อมนะ เออเอา ไปเตียงน้ำเก็บพร้อม
อืม
ล้างทั้งมือข่อยทั้งมือลูกค้า
ตายแล้ว
เออ
จะสิฮอดโลครึ่ง
ขอเงินพี่น้องขอเงินตายมาทั้งพี่กล้องนะ
เออ
โลเท่าใดอันนี้
เออเอาป่ามาขอ
โลละร้อย
โลละร้อย
เออ
บ่ใครจะเลือกเอาได้ขอจะได้
<laughs>
เลือกเอาเลย
เอาไปโลดไปเกินกระยามันน่ะ
อืม
เป็นยัง
พ่อค้าใจดีเลยเนาะเออ
ใจดี ใจดีเอาไปโลด
เออ
อืม
เลือกเองคิดเองเราอ่ะ
เอาขอบใจขอบใจ
ใส่ขี้โยกพี่นะ
เออเออเลือกเองโลดท่านญาติถึงน้ำแข็งเขาคอยยุบท่านญาติถึงน้ำแข็งเลือกเองโลด
ชุดก้อนนะบ่ได้ใส่ฮอดขี้บ่ได้มีขี้
บ่บ่ได้ใส่จักเทื่อได้แต่ใส่นะเป็นแล้วโลด
อันนี้นะบ่ฮู้
ซื้อแน่เลยพี่ซื้อขอเงินนะร้อยหนึ่งนี่นะเอาป่ามาหาขอนี่นะ การที่ขอซื่อๆมึงบ่มีมือมีตีนบ่กูยันมึงด่านะ เอาป่ามาเอาคอนำมึงนี่มาเออ เอา แก้มโง่เฮ้ยแก้มโง่ เอาป่ามาเอาคอมึงก็ให้กูแน่น้อยกูสิพายปืนเนี่ยกูวกไปคอมึงนี่คอ ป่ามาคอให้ในกำร้อยกำยัง
อืม
ซื้อไข่บ่เอ่ย
แล้วแหละ
ยัง
นั่นน่ะ
ยังยังยัง
ยังหลาย
อีกหาหกมื้อแล้ว เจ้าได้สะ
ยังตาเดียว
อืมห้าร้อย
ยังคากะอยู่
แล้วที่
เออ จ้างมื้อหนึ่ง อืม หลายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เครื่องของขายหลายมื้อนี้ คนซื้อก็หลาย คนขายก็หลาย โอ้ย
พี่มาเบิ่งตัวนี้นี่ตัวนี้ให้ไอ้เขา มันบ่แตก มันบ่ได้แตกบ่คุณว่า
ซื้อยามหันแตก
นี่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 เด้อนี่ นี่นี่อ่ะ
เบอร์ยังเบอร์สี่
เบอร์สี่
ไข่ไปยังน้อยกว่าเก่าแท้
ไข่มันน้อยไข่มันอึด
ไปเย็บมันเน่ามาเมื่อบ่ได้เฮิงปานใด
ไข่มันไข่มันอึดไข่มันอันนั้นมันบ่ได้อันเน่าได้
เมื่อบ่ได้อัน ทุกกับหมู แตกชื่อ บ่ได้หาบเด้ ไปคุณช่องก็ชื่อด้วยหนึงดิ ก็เลยเอากิ่งเดียวบ่หาบหิวเอา เพราะว่าเจ้าสิไปประชุมพุ่นนะ เจ้าคือว่าไป
<coughs> อืม
เดี๋ยวๆมาใหม่เลยนี่มันก็เก็บมาใหม่
มาไม่อันละ
อืม
มาคั่วเพิ่นน่ะซ้ำมัดเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะไปเนาะ เอาให้ดำหน้า
อยู่เมื่อเพื่อนอยู่บ้าน
ตากแห้ง
ขอน้ำ
มีปิ้งมานำบ่นี่
ซื้อซอยแน่ปิ้งนะซื้อซอยแน่ ปิ้งปุ๊บมาปั๊บ
ปิ้งปุ๊บ <chuckles>
<laughs> เจ๊แล้วก็มาถ้าสิมาปิ้งกับพี่น่ะบ่รอด <laughs> ใจ เลือกเอาเด้อปิ้งละเศร้าบาท
บ่เขาจะเอามา
ปิ้งแล้วก็มา
อันไหนผัด
ข้าวผัดบ่จะกล่อง
อืม กล่องหนึ่ง
กล่องหนึง
อาซื้ออยู่บ่ไข่
อันละเศร้าบาทเศร้าบาท
น้อยๆแท้
มีเด้อไข่ไข่มีเด้อค่ะเด้อ
ฮะ กล้วย <chuckles> อ่าย่างทันอยู่บ่บัดนี้
ใจเด้อ ทันอยู่จ้ามื้อนี้น่ะ
ใส่นม
นมบ่มีมื้อนี้อ้าย
มีแต่ลีนบ่
สบายดี มีแต่ลิ้นแล้วก็มีหัวใจเจ้า
อืม เอาลีนให้แหน่
เอาจักไหมเนาะ
สี่ไม้
เออโคมบัวนะเขาเจ้าทำเพื่อนนำโบมา
มาเรามาแล้วค่ะเราพัน
มา
ไล่ยังสามเจ็ดสามเอ็ด
อะไรปะทู สิบบาทนะ
อืม
ไข่จะจะขายไข่นำแบบ
ให้ในลูกชิ้นนี่
เลย อย่าลืมเด้ออันนั้นจ้านะลูก จับกันบ่นะ
ก็มากล้วยสุกนี่ ชาวบ้านยี่สิบบาท
เอามา
เอาตัวเล็กตัวนี้หรือตัวนี้
อันละสิบบาทนั่นแหละเอาสองอันนะ
มากล้วยสุกเด้อ สุกกับอีหนาบ่
เฮ็ดแต่ว่า
ดำละดูแล้ว
อย่าแล้วแล้ว
พ่อแม่มันเข้าบ้านหรอบ่
แม่ว่าน่ะหมด
อ่ะดำเลย
ดำเลยนะ ไปน้ำจิ้มบ่
ซื้อไปยังคุกิ่งเดียว
คือประเทศ
ก็เดี๋ยวว่าสิไปตั้งน้ำล้างขี้หมู งามแล้วเนาะเขาแล้วแต่เฮิงนี่
งามเลย
ขี้หมูไหลลงไปแห่งเต็ก
เจ้าแล้วละ
ยังให้หนึ่ง
เละ
บ่เละแล้ว ยังให้เดียวไปสิซ้ำแล้ว อืมคนกันหลายเด้อพี่น้อง พ่อค้าก็หลายแม่ค้าก็หลายคนก็หลาย <coughs> ที่เมื่อแหละพี่น้องเมื่อข้าวเมื่อไถนาพี่น้อง อื้อหือ บรรยากาศตลาดนัดบ้านปังพี่น้อง <coughs> นะ พี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วเด้พี่น้อง ยัง ยังอีกแจหนึ่งบ่ได้เมื่อคืนนี่ก็จนเท่าสี่ ห้าทุ่มพี่น้องจนได้เมื่อ แต่เราก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เฮาก็มาแต่ตลาดบ้านปังไปซื้อแนวอยู่แนวกินเฮาก็มาลุยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเกี่ยวข้าวออก เพราะว่าคันบ่เอาออกแล้วมันขาดบ่ได้พี่น้องมันไถได้อยู่ แต่มันขาดบ่ได้มันแข็งพี่น้องเอ้ย มันขาดบ่ได้มันเหยียบบ่ลงเนาะ <coughs> น้ำมันเฮาก็เบิดแล้วจ้ะ เบิดอีหลี สิได้ไปซื้อน้ำมันมาใส่อีก น้ำมันสิได้เป่งออกเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวมันยังบ่ขึ้น อย่ามันติดผากพี่น้อง